ครับนักเรียนวันนี้นะครับ ครูจะมาพูดถึงในเรื่องของรายละเอียดงานนะครับเนาะของในรายวิชายุทธศาสตร์การอ่านเขียนภาษาอังกฤษสองนะครับอ่ะในรายวิชานี้เนี่ยที่เราจะเจอกันเทอมนี้นะครับเนาะเราจะเจอกันในรายวิชายุทธศาสตร์การอ่านเขียนภาษาอังกฤษสองนะครับรหัสคือ อสามศูนย์สองสองสี่นะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับจำนวนเรียนเนี่ยที่เราเรียนกันและเราเจอกันนะครับในวิชาเนี่ยเราจะเจอกันสองคาบต่อสัปดาห์คือทุกห้องที่เรียนกับครูนะครับเราจะเจอกันสองคาบต่อสัปดาห์จำนวนนะครับจำนวนก็คือจะเป็นจำนวนหนึ่งหน่วยกิตนะครับคะแนนเก็บนะครับนักเรียนคะแนนเก็บจะเป็นแปดสิบ ยี่สิบนะครับคะแนนเก็บจะเป็นแปดสิบ ยี่สิบในส่วนนี้เนี่ยคะแนนเนี่ยเรามาจากไหนบ้างคะแนนในตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะมาจากหนึ่งครั้งที่หนึ่งคะแนนก่อนกลางภาคนะครับคะแนนก่อนกลางภาคเนี่ยเราจะเก็บสามสิบคะแนนคะแนนกลางภาคเหมือนปกติเลยเป็นการสอบ midterm เราจะเก็บยี่สิบคะแนนนะครับคะแนนหลังกลางภาคเก็บสามสิบคะแนนแล้วก็สอบปลายภาคเก็บยี่สิบคะแนนพอเรามาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราเอาสามสิบบวกยี่สิบนะครับสามสิบบวกยี่สิบแล้วบวกสามสิบแล้วบวกยี่สิบรวมกันแล้วเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งร้อยคะแนนคะแนนงานในช่วงนี้นะครับจะมีอะไรบ้างหลักๆแล้วเนี่ยเนาะจะเป็นในการคลิปวิดีโอนะครับในครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกก่อน midterm เนี่ยนักเรียนก็จะต้องส่งคลิปวิดีโอท่องศัพท์นะครับเหมือนเดิมแต่ว่าเทอมนี้เนี่ยจากปกติเทอมที่แล้วเนาะครูจะมีให้เป็นหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสาม สี่ ห้า หกนะครับเทอมที่แล้วเนี่ยจะมีหกคลิปแต่เทอมนี้ครูลดลงให้เหลือสี่เท่ากับว่านักเรียนจะต้องแบ่งส่งนะครับถ้าใครว่างสามารถทำมีเวลาสามารถทำได้สี่คลิปรวดก็ทำได้เลยนะครับสี่คลิปรวดใครที่ไม่มีเวลาหรือยุ่งหรืองานเยอะก็แบ่งส่งนะครับแบ่งส่งเป็นสองคลิปก่อนในครึ่งแรกกลางภาคและสองคลิปหลังในเป็นปลายภาคนะครับในส่วนของก่อนปลายภาคเนี่ยเราจะต้องส่งคลิปวิดีโอคำศัพท์เนี่ยสองคลิปหลังกลางภาคส่งอีกสองคลิปแล้วก็จะมีคะแนนจากแบบฝึกหัดจากแบบฝึกหัดในใบงานที่ให้ทำกับทุกครั้งที่เข้าเรียนแล้วก็แบบทดสอบแบบทดสอบนะครับเป็นแบบทดสอบใน unit อ๋อแบบทดสอบ unit นี้รู้สึกครูเขียนผิดเนาะครูต้องเขียนเป็นห้า หกกับเจ็ด แปดอ๋อครูเขียนผิดนะคะแบบทดสอบนี้โทษทีเนาะเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูไปแก้ให้อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะแบบทดสอบอันนี้จะต้องเป็นเราจะสอบสองบทห้า หก เจ็ด แปดเป็นสอบคะแนนก็คือว่าเราจะต้องส่งคลิปวิดีโอสองคลิปก่อนแล้วสอบท้ายบทอันนี้ด้วยแล้วก็มีคะแนนชีตแล้วก็มีคะแนนคะแนนส่วน Christmas Activity ก็คือให้ไปเลยสิบคะแนนนะครับแล้วก็มีในส่วนของ Midterm ที่เป็น external reading คือเป็นหนังสืออ่านนอกเวลาเป็นในเรื่องของ Phantom of the Opera อันนี้คือจะเป็น midterm เลยยี่สิบคะแนนนะครับเราจะสอบครั้งเดียวนะครับเนื่องจากว่าเทอมที่แล้วเนี่ยครูสอบแยกย่อยทีละบททีละบททีละบทแล้วมีนักเรียนมีเพื่อนบางคนเนี่ย เอ่อบอกครูว่าสอบเยอะจังเลย สอบเยอะเกินไป สอบอะไร สอบเยอะจังเลย สอบเกิน สอบเยอะเกินไป หนูไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ครูก็เลยเทอมนี้ครูก็เลยลดมาเหลือให้สอบแค่หนึ่งครั้งเท่ากับว่าในจำนวนอ่านหนังสือนอกเวลาทั้งหมดเนี่ย เอ่อรู้สึกจะมีหนึ่งร้อยกว่าหน้า นักเรียนจะต้องอ่านให้จบทั้งเล่ม แล้วก็มาสอบวัดไปเลยทีเดียวหนึ่งครั้งนะครับ เทอมที่แล้วเนี่ยครูแยกย่อยเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครั้งเนาะมีเพื่อนบอกว่าเยอะเกินไป แต่เหตุผลที่ครูแยกย่อยแบบนั้นนะครับว่าเป็น ห้า ครั้งเนี่ยเพราะว่าเวลานักเรียนอ่านเนี่ยจะได้ค่อยๆทยอยอ่านทีละหนึ่งบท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  คือจบหนึ่งบทแล้วสอบหนึ่งบทแล้วแล้วสอบหนึ่งบทแล้วสอบเนี่ยมันจะจำได้ดีกว่า มันจะจำได้เยอะกว่า แล้วมันก็จะ ส่วนตัวครูคิดว่าง่ายกว่า แต่ทีเนี้ยพอมีกระแสตอบรับมาแบบนั้นว่าไม่โอเคนะครับเพื่อนนักเรียนหลายคนไม่โอเคว่าสอบเยอะอยากสอบครั้งเดียวครูก็เลยก็ปรับมาเป็นสอบครั้งเดียว เท่ากับว่านักเรียนต้องอ่านทั้งเล่มแล้วมาสอบ แบบนี้ให้ได้ภายในหนึ่งครั้งนะครับเนาะเราก็จะวัดไปเลยทีเดียวครูก็จะลดจะลดการสอบเหลือหนึ่งครั้งนะครับเนาะเท่ากับว่าเราจะมีการสอบ midterm หนึ่งครั้ง มีสอบท้ายบทหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งก็เป็นประมาณสามครั้งนั่นเองเนาะแล้วก็คลิปวิดีโอสองครั้งแล้วก็คริสต์มาสนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเนาะก็จะเหมือนกับข้างหน้านะครับเราก็จะเรียนกันที่บทไหนบ้าง เราจะเรียนกันในบท บทห้า บทหก บทเจ็ด แล้วก็บทแปด แล้วก็อาจจะมีชีตเสริมได้นะครับเนาะมีชีตเสริมเป็นเรื่องๆที่เหมาะสมเข้าไปการบะพวกแบบฝึกหัดก็จะเป็นคะแนนพวกแบบฝึกหัดคะแนนสอบแบบฝึกหัดคะแนนสอบก็จะเป็นห้า ห้า สิบ สิบ ยี่สิบ รวมแล้วเป็นห้าสิบนะครับแล้วก็สามสิบ สิบ ห้า ห้า รวมแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยคะแนนพอดี ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของกิจกรรมที่เป็น Christmas Activity เราจะให้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยเลือกทำกิจกรรมวัน Christmas Activities นะครับซึ่งกิจกรรมพวกนี้จะได้เกียรติบัตรด้วย คือให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงประกวด หรือเป็น quiz หรือเป็นโปสเตอร์นะครับสำหรับในวิชาครูใครที่เข้าประกวด ใครที่เข้าประกวด แล้วมีได้แล้วได้รางวัลแล้วติดรางวัลเป็นลำดับที่หนึ่ง สอง สามอะไรแบบนี้เนาะครูจะมีคะแนนพิเศษบวกให้นะครับถ้าติดลำดับของ singing ติดลำดับของโปสเตอร์หรือว่าเป็นแบบทดสอบเนี่ยติดลำดับได้คะแนนแบบอะไรแบบนี้นะครับเนาะก็อาจจะเป็นเฉพาะว่าใครที่ติดลำดับที่เป็นร้องเพลงหรือเป็นโปสเตอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันถ้ามีประกาศลำดับนะอันนี้ครูไม่แน่ใจว่ามีประกาศลำดับไหมถ้ามีครูจะบวกคะแนนพิเศษเสริมเข้าไปให้แต่ให้นักเรียนเนี่ยเลือกทำหนึ่งอย่างนักเรียนจะเลือกทำหนึ่งอย่างนะครับและนักเรียนก็จะเอาพวกหลักฐานการเข้าร่วมหลักฐานการได้รางวัลหลักฐานการร่วมกิจกรรมเนี่ยไปขึ้นคะแนนกับครูผู้สอนภาษาอังกฤษนะครับนักเรียนสามารถนักเรียนทุกคนครูเน้นย้ำว่านักเรียนทุกคนต้องเข้าร่วมนะครับเพราะมันจะมีผลกับคะแนนเช่นนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษสองตัวนักเรียนก็จะไปขึ้นได้คะแนนและสิบคะแนนไปเลยง่ายๆสองวิชานักเรียนเรียนอังกฤษสามตัวนักเรียนเรียนอังกฤษสี่ตัวนักเรียนเรียนอังกฤษห้าตัวหกตัวนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมแค่ครั้งเดียวนักเรียนไปขึ้นคะแนนได้หกวิชาเพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าร่วมจะถือว่าพลาดมากนะครับต้องเข้าร่วมเพราะจะขึ้นคะแนนภาษาอังกฤษได้ทุกตัวที่เรียนนะครับแล้วก็เป็นคลิปหนึ่ง สองนะครับ กำหนดส่งงานมาสุดท้ายเนี่ยเออเดี๋ยวครูจะบอกแจ้งอีกทีนึงให้ทราบเนาะแต่ถ้ากำหนดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมนะครับเนาะกำหนดเวลาเนี่ยครูบอกชี้แจงทีนึงให้ทราบ แล้วก็เป็นสอบหนังสืออ่านนอกเวลา ยี่สิบ คะแนน หนึ่งครั้ง แล้วก็เป็นคะแนนแบบฝึกหัดคะแนนสอบเหมือนเดิม คะแนนหนังสือเรียนคะแนนเข้าร่วมชั้นเรียนคะแนนความตั้งใจเรียนก็มีอันนี้ก็เป็น สิบ คะแนน แล้วก็เป็นคลิป สาม คลิป สี่ เราจะสอบกลางภาควันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ธันวา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยอย่างช้าที่สุดเลยก็ประมาณ สิบ สิบ กว่าธันวาทุกงานทุกอย่างต้องเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วสอบปลายภาค สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม กุมภานะครับ ก็กำหนดการก็เปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมเนาะแล้วครูก็จะถ้ากำหนดการเปลี่ยนแปลงมีเวทคะแนนอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มครูก็จะชี้แจงให้ทราบนะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็จบแล้วนะครับในรายละเอียดการวัดประเมินผลแล้วไปเจอกันในคลิปที่หนึ่งและคลิปที่สองนะครับนักเรียนบ๊ายบาย